สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Dynasty Warrior Unleashed ครับ ซึ่ง การจะเล่นเกมนี้ได้นะครับ คุณควรจะมีตัวละครเก่งๆไว้ใช้งานสักหนึ่งน้อยตัวถึงสองตัวครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามี เนี่ยฮะทอง สามพัน พอดีเนี่ย เราจะไปทำการเปิดนะฮะ เปิดหาตัวละครเนี่ยนะครับสิบตัว เน้นกรอบทองนะครับ นี่ครับเราจะเปิดสิบตัวนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูว่าตัวไหนใช้งานกันได้ไม่ได้ยังไงบ้าง จัดเลยครับอย่ารอช้า ปึ๊บ มาแล้วครับ โอ้โหทองเยอะครับห้าตัว โอ้โหทองอลามากครับผม ขอดูก่อนนะครับ ตอนนี้ มันมารวดเดียวหมดเลยวะ มาดูกันหน่อยครับผม มีกรอบทองทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะฮะ เริ่มที่ตัวแรกครับเตียวก๊กครับ ไหนเราเช็คก่อนนะเตียวก๊ก เกมนี้กรอบทองมันจะ status ดีกว่านะฮะ เตียวก๊กเป็นเกรด C ครับผมไม่ work ครับไม่ควรใช้ ชุน แล้วชุนอ่าสร้างเชียงอะชออุนอ หรือซุน ซุนสร้างเซียงนะฮะ ไม่เจอผม เอาลกซุนก่อนแล้วกัน ลกซุนครับผม เกรด B ครับธาตุไฟไม่ work เท่าไหร่นะฮะ น่าเสียดายครับผม ผมหาซุนสร้างเซียงไม่เจอธาตุไฟนะ มีซุนเซียงเฮียงครับผมใกล้ๆกัน ก็เกรด B ทั้งคู่เนาะ ซุนกวนไม่เจอ ไม่ใช่เกรด A ด้วย ซุนเกียนไม่ใช่ โอเคแปลว่าทำใจครับไม่ใช่เกรด A แน่นอน เสี่ยวเกี้ยวครับผม เสี่ยวเกี้ยวตัวละครธาตุไฟเกรด A เกรด B ครับผมห่วยเหมือนกันฮะ ซีหลงอะ ซีหลง ซีหลงพอได้ครับธาตุน้ำเกรด A ครับผมพอไปได้พอไปได้ ต่างโต๊ะไฟนี่ เกรด A อยู่แล้ว แล้วสุดท้ายเตียวเซียน เตียวเซียนเกรด A ครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่างวดนี้ได้เป็นตัวละครธาตุไฟมาค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้โหน่าเสียดาย ซุนช่างเชียงนี่ทำไมมันไม่ work กันเนี่ยเดี๋ยว ขอเช็คที่เบลดอีกนิดนึงฮะ A Official Tier List นะ ซุนสร้างเซียนอยู่ไหนเอ่ย เป็นอ๋อซุนสร้างเซียนเป็น middle tier ของก๊กวูครับผม น่าจะโอเคนะ คือไม่ถึงกับเป็นตัวเทพมากแต่ก็ใช้งานได้ครับผม ส่วนลกซุนนี่ไม่ work นะฮะ ตั๋งโต๊ะก็ ไม่ค่อย work ครับผม โอเคครับผมมันก็ ซุนสร้างเสียงพอปั้นได้นะฮะ ยังเก็บไว้ได้อยู่ โอเค จบแล้วครับ ไม่มีตัวเทพหลงมานะฮะ ก็ขอจบคลิปการเปิด สามพัน ทองไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับผม